สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในรายวิชาพละศึกษานะครับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับนักเรียนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่ครับนักเรียนยังจำกันได้ไหมครับนักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 15แล้วนะครับที่เราเรียนออนไลน์กันนะครับนักเรียนในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ การวิดพื้นนั่นเองนะครับเราอยู่เรื่องการวิดพื้นอยู่นะครับนักเรียนอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะเรียนกัน 1. เราควรวอร์มร่างกายแบบอยู่ที่ 2. วอร์มร่างกายแบบเคลื่อนที่ 3. ออกกำลังกายและ 4 ขั้นตอนสุดท้ายคือ การเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนก็คือการวิดพื้นนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปวอร์มร่างกายแบบอยู่ที่กันเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ศีรษะมาหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค1
ไม่นี้แล้ว
2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลงมาขามาครับนักเรียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับอันนี้คือตัวอย่างในการวอร์มร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับแต่มีท่าเยอะกว่านี้นะครับนักเรียนต่อไปเป็นการวอร์มร่างกายแบบเคลื่อนที่ครับ ครับขึ้นตรงครับท่านี้นักเรียนทำกันไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับนักเรียน ครับเปลี่ยนท่าออกบ้างนักเรียน เห็นไหมเผื่อทำไม่ได้ใช่ไหมท่านี้ ครับ ไปขึ้นมือบ้าง เปลี่ยนท่าครับ โอเคนี่ก็คือตัวอย่างในการวอร์มร่างกายแบบเคลื่อนที่ต่อไป การออกกำลังกายนะครับนักเรียน ตรงนี้ ออกกำลังกายเพื่ออะไรครับนักเรียน เพื่อให้ร่างกายนะครับพร้อมที่จะ อะไรครับนักเรียน พร้อมที่จะ เรียนนะครับ พร้อมที่จะเราไปแข่งกีฬาก็พร้อมที่จะแข่งขันกีฬาใช่ไหมครับนักเรียน ถ้าเราไม่วอร์มร่างกายนะครับกล้ามเนื้อของเราก็อาจจะฉีกขาดนะครับบาดเจ็บได้นะครับ ต่อไปเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนการนักเรียนคือการวิดพื้นนะครับก็ให้นักเรียนวิดพื้นระดับผู้ชายและผู้หญิงนั้นก็แตกต่างกันนะมาดูผู้ชายก่อนนักเรียนผู้ชายก็ นะครับ เหยียดเท้าตรงแบบนี้ใช่ไหมครับนักเรียนนะครับมือของเราก็เข้ามาหัวไหล่นะครับแล้วก็วิดพื้นลงไป 1 2อย่างนี้นะครับนักเรียน 3 4 5ครับท้องของเรานะครับหน้าอกของเราห้ามชิดพื้นนะครับต่อไปเป็นผู้หญิงก็ให้นักเรียนงอเข่านะครับมือ โน้มตัวไปข้างหน้านะครับแล้วก็ลงเฉพาะทำไมครับ นะครับดูลงเฉพาะหน้าแล้วก็หน้าอกนะครับ เข่าดูข้อศอกข้อศอกดูเข่าของท่านเองนะข้อศอกงอ นะครับโน้มตัวไปข้างหน้านี่คือผู้หญิงนะครับนักเรียน โอเค นะครับ ในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่5อาจารย์เอกก็หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะนำไปปฏิบัติกันที่บ้านแล้วก็ออกกำลังกายกันที่บ้านนะครับนักเรียน ในสัปดาห์ที่15นี้ยังไม่มีงานนะครับ เด็กก็ไปก่อนนะครับนักเรียนสวัสดีครับ